โรงเรียนสะพานที่สาม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการกำกับนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนสะพานที่สาม ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ถนนสายพิษณุโลกบึงพระ ตำบลอรัญญิก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ลักษณะชุมชนเป็นชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบท มีพื้นที่ สามไร่ สามงาน หกสิบสี่ ตารางวา ภายใต้การบริหารงานโดย ผอ.สมชาย ภัทรวิวัฒนพงศ์ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนสะพานที่สาม พร้อมด้วย นางสาวอัญชรีอุทยา ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนสะพานที่สาม โรงเรียนสะพานที่สาม มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสี่ คน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบสาม คน แยกเป็นระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นอนุบาลสามจำนวน สองร้อยสิบแปด คน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวน สี่ร้อยหกสิบห้า คน ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนสะพานที่สามเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่พัฒนาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนสะพานที่สาม มีการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนลงมือด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการปฏิบัติ พูด และคิดวิเคราะห์ ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการวัดผลและประเมินผล มีการจัดทำหลักสูตรสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ตามกรอบสาระการเรียนรู้ระดับท้องถิ่น สร้างจิตสำนึก รักสถาบันพระมหากษัตริย์ เรียนรู้ประวัติศาสตร์เมืองพิษณุโลก สร้างเด็กดี รู้หน้าที่ ตามแนวทางของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง ส่งเสริมด้านการอ่าน การเขียน และคิดเลขเป็น เพื่อวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดความรู้ที่สูงขึ้น โดยครูจะดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านการอ่าน การเขียน และคิดเลขเป็น จัดกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่าน ได้แก่ ห้องสมุด ป้ายนิเทศต่างๆ มุมหนังสือในห้องเรียน มีการพัฒนาห้องสมุด จัดห้องสมุดมีชีวิต มีการวัดและประเมินผลผู้เรียน สรุปรายงานผล และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาผู้เรียนต่อไป นอกจากนี้ยังส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมจิตอาสา โรงเรียนดำเนินการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจต่อชาติ ยึดมั่นในศาสนา และเสริมสร้างความมั่นคงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยการเสริมสร้างด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรของสถานศึกษา ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท และโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ส่งเสริมการมีงานทำ และปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองดีของชาติสืบไป โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมทำดีทุกวันศุกร์ กิจกรรมทำบุญในวันธรรมสวนะเป็นต้น จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โดยทางผู้บริหารคณะครูร่วมกับชุมชน จัดทำหนังสืออ่านเสริมประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์ ชุด รู้เรื่องเมืองพิษณุโลก จำนวนห้าเล่ม ประกอบด้วย รู้เรื่องอาหารคาวหวานสองแคว รู้เรื่องหมู่บ้านสะพานสาม รู้เรื่องสองแควย้อนแลเรื่องอดีต รู้เรื่องต้นแบบคนดีสีเมืองสองแคว และรู้เรื่องเที่ยวท่องทั่วเมืองสองแคว นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ปลูกฝังความเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม ภายใต้การปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้แก่ โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในภายนอกสถานที่ กิจกรรมนั่งรถรางชมเมือง โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน โครงการทำบุญสร้างแรงบันดาลใจ ทำดีทุกเช้าวันศุกร์ โครงการปลูกฝังวิถีธรรมวิถีไทย เป็นต้น โรงเรียนสะพานที่สาม ดำเนินการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โดยสอดคล้องและเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ดำเนินการคัดกรอง ประเมิน วินิจฉัยผู้เรียนอย่างเป็นระบบ จัดทำข้อมูลสารสนเทศในระบบโปรแกรม ระบบเซต จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี แผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี สำหรับนักเรียนพิการเรียนรวมทุกคน มีการจัดหา ผลิต และใช้สื่อเทคโนโลยี มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับผู้เรียนเฉพาะบุคคล จัดให้มีการบริการต่างๆ สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เช่น การสอนเสริม มีการนิเทศภายใน กำกับ ติดตาม และประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมอย่างเหมาะสม เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วม และมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน ต่อสถานศึกษา โรงเรียนสะพานที่สาม จัดการศึกษาบนหลักแห่งการกระทำที่ทัดเทียมกันเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ และเพิ่มโอกาสทางการศึกษา โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ และมีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม ไว้ในกิจกรรมการเรียนการสอนทุกรายวิชา โรงเรียนสร้างเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้ยาเสพติดในโรงเรียน โดยมีครูตำรวจจากโครงการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียน แด ครูแดเข้ามาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของโทษของบุหรี่ สารเสพติดทุกชนิด รวมถึงการสร้างนิสัยที่ดี ไม่ให้นักเรียนกระทำความผิด และมีการส่งต่อนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อไป มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และนำข้อมูลที่ได้มารวบรวม คัดกรองนักเรียนที่มีความเสี่ยง มีการคัดกรองนักเรียนยากจน และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี มีความประพฤติดี แต่มีฐานะยากจน โดยทุนการศึกษาดังกล่าวได้รับจากหน่วยงานต่างๆ เช่น ทุนการศึกษาปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน สพฐ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ ทุนการศึกษาจากบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ทุนการศึกษาจากอาจารย์สุกรีชูติการและคณะ และทุนการศึกษาจากผู้ใหญ่ใจดีที่มอบให้ในโอกาสต่างๆ โรงเรียนสะพานที่สาม มีแผนการนิเทศภายในที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของครูและผู้บริหาร กำหนดปฏิทินการนิเทศและประเด็นการนิเทศไว้อย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน จัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนางานร่วมกันด้วยกระบวนการ พี แอล ซี อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง มีกระบวนการนิเทศเยี่ยมชั้นเรียน บันทึกผลการเยี่ยมชั้นเรียน พร้อมทั้งนำผลการนิเทศมาปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และจัดเอกสารส่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นประจำทุกเดือน ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนสะพานที่สาม ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองตามความสนใจ โดยโรงเรียนสะพานที่สาม ได้ดำเนินการจัดอบรมเพื่อพัฒนาครูและบุคลากรดังนี้ การอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาศักยภาพทักษะการพูด สู่ครูมืออาชีพ การอบรมเชิงปฏิบัติการเทคนิคการใช้ Padlet โดยสร้างจากแอปพลิเคชัน Padlet การอบรมเชิงปฏิบัติการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น พัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี และสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาระหว่างโรงเรียน กลุ่มโรงเรียน และหน่วยงานภายนอก ด้านวัสดุครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งก่อสร้าง โรงเรียนสะพานที่สาม จัดทำสารสนเทศ ข้อมูลสินทรัพย์ สพท โอเปก Access ลงทะเบียนวัสดุครุภัณฑ์ที่เป็นปัจจุบัน ใช้พื้นที่ในสถานศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้านการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ สะอาด เป็นระเบียบ มีสนามเด็กเล่นอยู่ในสภาพปกติพร้อมใช้งาน ห้องน้ำนักเรียน ห้องน้ำครู สะอาด มีการจัดทำอ่างล้างหน้า อ่างแปรงฟัน และอ่างล้างมือ ให้เพียงพอต่อการใช้งาน มีมาตรการการป้องกันโรคติดต่อ โดยปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวด มีมาตรการการรับส่งนักเรียน จัดเวรยามรักษาการเป็นปัจจุบัน มีการสร้างความรู้ความเข้าใจ สร้างภูมิคุ้มกัน พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ โดยดำเนินการดังนี้ ประชุมชี้แจงผู้ปกครองให้รับทราบปัญหา ครูเวรประจำวัน ผู้บริหาร อบรมให้ความรู้ในกิจกรรมหน้าเสาธงทุกวันอย่างต่อเนื่อง ทั้งปีการศึกษา การดำเนินการด้านอาหารกลางวัน โรงเรียนสะพานที่สาม มีวิธีการดำเนินงานจัดอาหารกลางวัน โดยใช้วิธีการจ้างเหมาปรุงอาหาร ใช้ระบบการจัดเมนูอาหารกลางวัน ไทยสคูลรัน มีการจัดทำระบบการจัดเมนูอาหารกลางวัน พร้อมรายงานสรุปผลการดำเนินการอาหารกลางวันประจำไตรมาสให้แก่เทศบาลเมืองอรัญญิกทุกๆสามเดือน ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนสะพานที่สาม มีโครงการ กิจกรรม ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ มีการสำรวจและวิเคราะห์ความถนัดหรือความสามารถพิเศษของผู้เรียนรายบุคคล จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ส่งผลให้มีผลงาน รางวัล หลักฐานเชิงประจักษ์ ในการพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ดังนี้ รางวัลชนะเลิศ การประกวดบรรยายธรรมช่วงชั้นที่สอง ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ระดับจังหวัด โครงการประกวดบรรยายธรรมจังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันตอบปัญหาศีลธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับจังหวัดพิษณุโลก เนื่องในงานสมโภชพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันตอบปัญหาศีลธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ระดับจังหวัดพิษณุโลก เนื่องในงานสมโภชพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลครุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม หนึ่งรางวัล และระดับดี สองรางวัล ประเภทรองผู้อำนวยการ และประเภทครูผู้สอน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับดีเยี่ยม สองรางวัล ด้านการเรียนการสอน ประเภทครูผู้สอน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ก คะแนนสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับกลุ่ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขันเขียนเรียงความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับกลุ่ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวแทนกลุ่มสามศรีวิสุทธิ์ การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตัวแทนกลุ่มสามศรีวิสุทธิ์ การแข่งขันการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปใช้ประยุกต์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขันการคิดเลขเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันซูโดกุ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตัวแทนกลุ่มสามศรีวิสุทธิ์ การแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรม การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรม การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรม การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรม การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตัวแทนกลุ่มสามศรีวิสุทธิ์ การแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรม การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตัวแทนกลุ่มสามศรีวิสุทธิ์ การแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรม การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันผูกเงื่อน เดินทรงตัวและโยนบอล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรม การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตัวแทนกลุ่มสามศรีวิสุทธิ์ การแข่งขันการใช้เข็มทิศ การคาดคะเน และการสะกดรอย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรม การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตัวแทนกลุ่มสามศรีวิสุทธิ์ การแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรม การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้สอบเข้าโรงเรียนยอดนิยมในจังหวัดพิษณุโลก จำนวน หก คน คือ ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีจำนวนหนึ่งคน ห้องเรียนพิเศษ สสวท สอวน โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม จำนวนหนึ่งคน และห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที โรงเรียนพุทธชินราชวิทยา จำนวน สี่ คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก